G B L G B Oh yes motherfucker Gibiate ปัจจุบันถึงตอนที่ หก นะครับผมเดี๋ยวคืนนี้ฉายตอนที่ เจ็ด นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังคิดที่จะดูอยู่นะครับผมแต่ว่าในวันนี้ครับ Gibiate สี่ห้าหก เฮ้ย จะว่าไงดีกับ Gibiate แล้วผมท้อแล้วว่าจะให้ผมพูดกับเรื่องนี้ยังไงฮะ Gibiate ตอนนี้มีข้อดีแล้วนะครับผมนะ <gasps> What the fuck แล้วข้อดีนั้นก็คือข้อดีที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Gibiate เล่าเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับการฆ่าฟันสู้กับแบบปีศาจเหี้ยอะไรที่ชื่อว่า จี บี อ่ะในเรื่องนี้เนี่ย Gibiate ทำได้ดีทุกอย่างเลยครับเอาจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผม เพราะว่าพอมาถึงในช่วงตอนหลังๆของ Gibiate อ่ะ Gibiate จะเริ่มแนะนำคอนเซปต์ตัวหนึ่งขึ้นมาของเรื่องก็คือเหมือนกับประมาณว่าเออจะมี flashback เยอะก็คือเหมือนกับเป็นย้อนอดีตตัวละครอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วในการย้อนอดีตของตัวละครมาในซีรีส์ตัวนี้ที่อ่าอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นตอนที่ สี่ ก็จะเป็นการย้อนอดีตของตัวของแบบซุนซุยที่แบบว่าเป็นพระเอกในเรื่องนะว่าเหมือนกับตัวพระเอกของเราเนี่ยที่เขาเป็นซามูไรเนี่ยมาเจอตัวของนินจาได้ไง แล้วแบบว่าเป็นการย้อนประวัติศาสตร์ในยุคโทคุคาวะ ฉากนี้หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พอดูได้นะครับผมเป็นช่วงประวัติศาสตร์ที่ก็ถือว่าสนุกสนานพอสมควรเลยได้แบบว่า ให้เราได้เหมือนกับสัมผัสเป็นอนิเมะแนวสงครามประวัติศาสตร์ที่แบบเป็นการต่อสู้กันระหว่างเหมือนกับเป็น clan เหมือนกับเป็นเป็นก๊กเป็นเหล่าเนาะในช่วงแบบในช่วง Warring States ของแบบญี่ปุ่นเขาอะที่แบบว่าเป็นการแย่งชิงอำนาจของเหล่าโชกุนอะเอาจริงๆนะไม่ได้แย่เลยนะกับ Gibiate ในตอนที่แบบเล่าเรื่องในเชิงประวัติศาสตร์น่าสนใจมากนะบอกไว้ก่อนคือคือยอมรับเลยเว้ยถ้าเกิดว่า Gibiate มันเป็นอนิเมะแนวสงครามหรือแนวประวัติศาสตร์มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเว้ยมันจะเป็นเรื่องที่ดี แต่อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่คือแบบว่ามันก็แค่ดีในเชิงเหมือนกับเป็นแนวประวัติศาสตร์เรื่อยเปื่อยทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถือว่าสนุกถือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นเนิร์ดของแบบพวกประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลยต่างๆนานาน่าจะสนใจอยู่นะกับตัวของแบบคอนเซปต์แบบนี้ของที่ Gibiate นำมานำเสนอนะครับแต่แน่นอนว่านอกนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องของการล่าเอเลี่ยนสู้ซอมบี้เหี้ยต่างๆนานานะครับเรื่องนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ปัญญาอ่อนมากเหมือนเดิมนะครับผมมีการย้อนยุคนะครับคือแบบทุกตัวละครในคือ สี่ ห้า หกเนี่ยจะเป็นตอน flashback ของหลายๆตัวละครนะไม่ว่าจะเป็นตัวของซุนซุยไอตัวของคุณพระของเราแล้วก็ตัวของนินจานะครับที่แบบว่าทุกตัวละครเนี่ยจะมี flashback หรือว่ามีอดีตที่แตกต่างกัน และทีนี้ในอดีตหรือว่าอะไรตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่าประวัติศาสตร์ละกันว่าเหมือนกับ สาม ตัวละครเนี่ยเขาเคยทำสงครามใดมาก่อน ไปเจอกับคนประวัติศาสตร์ คนในประวัติศาสตร์สำคัญคนไหน แล้วมีวิธีการในการช่วยเหลือโดโนะหรือว่าแบบนายท่านของพวกเขายังไงอะไรประมาณนี้นะครับคือแบบโหยสนุกนะ แน่นอนนะครับผมว่านอกนั้นนะครับผมในความเป็นซอมบี้เลยต่างๆนานาก็ยังคงแบบเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ dumb ass เหมือนเดิมนะครับผมถ้าพูดตามตรง ซี จี เยอะฉากแอคชั่นของ Gibiate แย่มาก แย่มากถึงขั้นที่แบบว่าผมไม่รู้จะล้อเลียนเรื่องยังไงแล้วอะแล้วทุกๆ ครั้งที่ผมพูดถึง Gibiate ผมปวดหัวมากครับผมนะ เพราะว่า Gibiate เป็นซีรีส์ที่ฉากแอคชั่นแม่งแบบ เออ เออมึงคิดอย่างงี้เว้ยมึงเคยเล่นดินน้ำมันปะตอนเด็กๆอ่ะเอออารมณ์ประมาณแหละครับ Gibiate Gibiate คือซีรีส์แบบแนวเด็กเล่นเล่นดินน้ำมันกันอะคือแบบมันเล่นดินน้ำมันเหมือนกับประมาณว่าเอาดินน้ำมันมาประกบกันปั้นเป็นก้อนอะไรก็ได้แล้วก็เหมือนกับถ้าเกิดว่าเขาฟันโดนใช่ป่ะก็เหมือนกับแยกดินน้ำมันออกอะไรประมาณนี้เนี่ยมันทำฉากแอคชั่นของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับฉากแอคชั่นเป็นไงดูรู้เรื่องไหมโอ้สุดยอดอุ้ยสนุกมากอู้ อู้ยูคีย์บอร์ดเป็นไงสนุกไหมทุกคนครับนี่เป็นไงฉากแอคชั่นนี่พระเอกกำลังบ้าคลั่งมีก้อนนี่ก็เป็นเห็นไหมคือคือเนี่ยมันก็เหมือนกับก้อนดินน้ำมันนะคุณเคยเล่นแบบพวกมันก็เป็นแบบซื้อตามร้านนี่ที่ว่าตุ๊กตุ่นอะไรวะแล้วพอคุณเอาตุ๊กตุ่นมาวางอ่ะแล้วคุณเล่นเหมือนกับเป็น simulation เหมือนกับประมาณว่าเราจะมาฆ่า monster ด้วยกันแล้วก็เหมือนกับจับตีกันนะ คือแบบมันแย่มากนี่เดี๋ยวดูนะตรงนี้นะ เป็นไงฮะทุกคน beautiful ตัวของเรื่องไม่สามารถทำฉากแอคชั่นออกมาได้นะครับแล้วแบบว่าต่อให้ทำได้ก็เป็นการทำฉากแอคชั่นที่แบบว่าดูขี้เกียจนะครับดูไม่มีชีวิตชีวานะครับทุกอย่างก็เหมือนกับเป็นก้อน ซี จี ตัวละครหน้าตาบูดเบี้ยวนะครับผมไม่ได้มีรายละเอียดแอนิเมชันที่เก็บมาได้ดีเท่าไหร่เนื้อเรื่องที่ก็ค่อนข้างที่จะปัญญาอ่อนหรืออะไรต่างๆนานานะครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งแล้วกันที่ก็ มาเล่นกังไก่กักกังไก่กังกักกังไงกักกังไก่กังกักกังเงี้ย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  ข้อที่หนึ่งคือมันเสียเวลาชีวิตนะครับผมนะคือมันเสียเวลาชีวิตมากเว้ยเพราะว่าคือในใจหนึ่งผมเคยพูดถึงเรื่อง Gibiate ไปแล้วล่ะตอนที่รายงานในประจำสัปดาห์แบบสัปดาห์แรกๆนะเพราะว่า Gibiate อะเรื่องที่มันล้มเหลวอะคือเรื่องราวที่ว่าพอคุณภาพแอนิเมชันมันห่วยหรือว่ามันแย่แล้วอะเนื้อเรื่องที่มันห่วยตามไปด้วยมันก็เลยทำให้เหมือนกับเรื่องนี้มันยิ่งเป็นเรื่องที่แบบว่า unbearable to watch อะมันดูยากกว่าเดิมหรือว่ามันแบบไม่น่าดูยิ่งกว่าเดิมอะอ่ะเดี๋ยวหลายคนอาจจะถามว่าเนื้อเรื่องมันแย่ไงพี่มันเป็นเรื่องราวของการเอาตัวรอดมันเป็นเรื่องราวของแบบ survival พี่พี่พี่ไม่เคยแบบติดในโลกซอมบี้พี่ไม่รู้หรอกพี่อย่าทำเป็นรู้เก่งจริงไปทำอนิเมะเองเวลาคุณดูอนิเมะคุณต้องมีสมองคุณต้องเหมือนกับรู้จักในการสังเกตถ้ากากอย่าดูครับผมนะนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณดูฉากฉากหนึ่งครับผมนะเป็นฉากที่น่าสนใจมากครับผมนะอ่าเป็นฉากสั้นๆนะครับไม่รู้ว่าในในในไลน์น่าจะเห็นอยู่มั้งทุกคนครับทุกคนเห็นสิ่งที่ผิดปกติไหมฮะ เนี่ยมีแต่เนี่ยเห็นปะพวกอนิบ่นไม่มีแต่ติ่งไม่มีแต่แบบเขาเรียกว่านะเป็นเป็นคนที่ดูอนิเมะไม่เป็นใช่ปะเป็นไปได้ไงครับผมชามิเซนมาอยู่ในโลกใบนี้ได้ไงครับผมโอ้เป็นโลกหลังภัยพิบัติไม่ใช่หรอเป็นโลกซอมบี้ทำไมอยู่ดีๆสามารถไปเล่นชามิเซนได้วะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยรู้จักไหมเครื่องเล่นชามิเซนอะสวยงามมากเป็นอนิเมะที่สามารถสะท้อนวัฒนธรรมญี่ปุ่นครับผมคือต่อให้แบบว่าโลกแตกไปแล้วแต่เพียงใดนะครับแต่ว่าต่อให้โลกแตกต่อให้แบบว่าชีวิตขาดสิ้นซึ่งความหวังครับผมเราก็ยังสามารถเล่นชามิเซนได้ครับผมนะเป็นไงครับผมอนิเมะแห่งความหวังอนิเมะวัฒนธรรมญี่ปุ่นสุดยอดจริงครับผมนะโครบโครบมือนางเอกมือนางเอกก็ห้านิ้วครบคุณเออ มือนางเอกเหรอครับผมนะโครงหน้าหน้าเล็ก กระจอกพวกคุณดูอนิเมะไม่เป็นอ่ะเฮ้ย ทำไมถึงดูไม่เป็นครับเนี่ยพวกคุณนี่ คำตอบเฉลยแล้วกันแกงกะหรี่เป็นจานมาได้ไง คือมันเป็นโลกหลังภัยพิบัติไม่ใช่หรอ มึงไปหาอาหารเป็นจานแกงกะหรี่ราดข้าวมีแกงกะหรี่สวยงามแบบนี้มาจากไหน แล้วกินโดยใช้อะไร มึงกินโดยใช้มือมึงเหรอไอสัตว์แบบกินแกงกะหรี่แล้วเหมือนกับเอาโซยตักกินอะไรอย่างเงี้ยเหรอคือแดกไงครับผมถามจริงไอแกงกะหรี่นั้นอะคือมันคือแกงกะหรี่หรือว่ามันคืออะไรครับผมไม่มีช้อนไม่มีส้อมเอาจานมาจากไหนข้าวก็ใส่สะอาดเลยแกงกะหรี่ก็ดูสมบูรณ์ไปเอามาจากไหนครับผมไม่ใช่ว่าโลกหลังภัยพิบัติที่แบบว่าแทบจะไม่มีอะไรกินเหมือนกับแบบเป็นเรื่องราวของความขาดแคลนมีแต่ปีศาจเต็มไปหมดไม่ใช่เหรอมึงไปหาอาหารมาจากไหนบอกแล้วนะครับผมนะ จี บี เอ เป็นอนิเมะเปลี่ยนแปลงมนุษยชาติทุกคนครับเวลากินแกงกะหรี่เนี่ยกินแบบช้อนมันดูเป็นอะไรที่ศิวิไลกันไปครับผมมันดูเป็นอะไรที่แบบว่ามันมีการใช้สมองเยอะไปฉะนั้นนะครับเวลากินแกงกะหรี่ครับผมจำไว้ครับ จี บี เอ ครับผมนะกินโดยใช้มือครับผมนะ อย่ามองโลกแค่ด้านเดียวครับผมนะเลือกครั้งแรกเราจะเห็นว่ากีตาร์แม่งผิด ครั้งที่สองเราจะเห็นว่าโครงหน้าตัวละครแม่งผิด ครั้งที่สามเราจะเห็นว่ามือของตัวละครแม่งผิด ครั้งที่สี่เราอาจจะเห็นว่าจานข้าวตรงนี้มันผิดแต่ว่าสรุปโดยรวมแล้วนะครับผมทุกอย่างแม่งผิดหมดของเรื่องเฮียนี้ <laughs> เออหลังจากนั้นนะครับผมก็แน่นอนว่าก็เป็น quest ใหม่นะครับในการไป เก็บ item ในพิพิธภัณฑ์ แล้วพิพิธภัณฑ์เนี่ยคือเหมือนกับเก็บเอาดาบในประวัติศาสตร์ของแบบเรา เขาเรียกเป็นขุนพลนะครับที่แบบว่าตัวของแบบพวกซุนซุยหรือว่าพวกซามูไรที่แบบย้อนเวลามาเนี่ยคือเหมือนกับไปได้มา แล้วประเด็นคือว่าอาวุธที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เกือบร้อยปีอ่ะ ไม่เสื่อมสลายไม่อะไรแล้วคือแบบว่าสามารถใช้หยิบในการฟัน monster ได้แบบอิสระเลยนะฮะทุกอย่างยังดูสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมสามารถหยิบมาใช้ในการฆ่าฟัน monster ได้แบบอย่างง่ายดายเหมือนเดิมครับผมฉะนั้นแล้วนะครับต่อจากนี้ไปนะครับ จี บี เอ สอนคุณให้ไปปล้นนะครับอาวุธในพิพิธภัณฑ์ครับผมแล้วคุณจะสามารถใช้อาวุธในพิพิธภัณฑ์นั้นในการฆ่า จี บี ได้ครับนะถ้าสมมติวันหนึ่งคือแบบ จี บี โผล่มาใช่ป่ะคุณไปพิพิธภัณฑ์เว้ยแล้วคุณไปหยิบเหมือนกับเป็นของใช้โบราณของคนอ่ะเป็นอาวุธโบราณแล้วคุณเอามาใช้ในการฆ่า monster เลยเว้ยทุกอย่างจะยังคง refine ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีผุพังและก็ไม่เป็นของปลอมด้วยนะครับผมสุดยอดไหมครับผมเป็นไงครับสุดยอดนะดาบบวกสิบนะครับผมสุดยอดมากจริงอีเวนต์ก็มานะครับเพราะว่าหมอเพราะว่า monster ก็มาบุกนะครับถามว่า monster มาบุกเพราะอะไรเพราะว่าฝนตกท้องฟ้าเลยมืด แล้วตัวละครก็เลยเหมือนกับพยายามจะเอาตัวรอดทีนี้นะไอ้คุณหมอที่เหมือนกับไปพยายามจะหาทางรักษาไอ้ตัวของแบบไอ้ตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในตอนที่แล้วที่แบบว่าเหมือนกับมันในนี่นะช่างแม่งเหอะไม่มีใครแคร์หรอกคุณหมอขับรถมาช่วยทีนี้พอขับรถมาช่วยปุ๊บขับรถมาปุ๊บ ทิ้งรถเอาไว้คือคือตอนที่แกขับรถมานะคือคือเปิดอันนี้มันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมแต่ว่าตอนที่แกขับรถมานะครับผมแกขับรถมาแล้วแกมาจอดทิ้งแล้วก็เหมือนกับไปช่วยตัวของแบบเราพวกนี้แทนที่จะให้พวกนี้คือเหมือนกับขับรถแหละคือแบบพอเข้าใจใช่ปะคือเหมือนกับว่าขับรถไปเรื่อยๆอย่าหยุดแล้วพอพวกนี้มันมาถึงจุดรวมพลปุ๊บก็ขึ้นรถแล้วก็หนีไปเลยแต่แกคือเหมือนกับประมาณว่าแกขับรถไปปุ๊บแกขับรถและแกลงจากรถ แล้วมาช่วยแล้วปล่อยรถทิ้งเอาไว้ แล้วมันก็จะมาถึงฉากที่ปัญญาอ่อนมากคือวันว่าพอไปช่วยพวกนี้ปุ๊บก็ต้องกลับไปขึ้นรถอีกรอบนึงคือวิ่งฝ่า monster กลับไปขึ้นรถไอสัตว์คือแทนที่เหมือนกับจะประมาณว่ายิงจากรถก็ได้หรือว่าอะไรจากรถก็ได้คือแบบคือคือคือเหมือนกับว่าไอ้พวกนี้มันค่อยๆวิ่งมาใช่ป่ะและแทนที่เหมือนกับจะขับรถเหมือนกับเป็นแบบแนวจอห์นวิกเลยเหมือนกันว่าขับรถชน monster แบบขึ้นรถมาเร็วเข้าว่ะขึ้นมาขึ้นมาคือพอมึงลงจากรถไปช่วยเขามึงก็ต้องวิ่งกลับไปรถแล้วก็ไปผ่า monster อีกรอบนึงอีกอ่ะ ไม่ใช่แค่นั้นเว้ยไอหมอเฮี้ยเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไอระบายถึงไอตัวละครเฮี้ยนี่หน่อยครับผมนะ หมอคือตัวละครที่แย่ที่สุดเท่าที่ผมเคยดูในอนิเมะเลยนะเว้ยพอมันขับรถไปปุ๊บมันมาถึงทางตันเว้ย คือไม่ใช่ทางตันหรอกคือเหมือนกับมันขึ้นมาบนสะพานแล้วรู้ว่าตัวของแบบ monster จี บี อ่ะมันไล่ตามมาถูกปะ พอ monster จี บี อ่ะมันไล่ตามมาแล้วยางแตกก็เลยขับรถไปต่อไม่ได้ทีเนี้ยเรื่องมันก็เลยเหมือนกับสถาปนาประมาณว่า เอ่อที่ monster จี บี อ่ะเห็นพวกเราหรือว่าไล่ตามพวกเรามาเจอเพราะว่ายางรถแตก ประเด็นคือว่า พอยางรถมันแตกปุ๊บ มันก็เลยได้ยินเสียง monster ก็เลยมาหาถูกปะทำไมถึงไม่ใช้เหมือนกับเป็นประทัดหรือว่าเป็นระเบิดในการไปล่อ monster ไว้สักจุดหนึ่งก็ได้ให้ monster ไปออกันอะแล้วมึงก็ขับรถหนีไปหรือไม่ก็เนื่องจากว่าในรถคันนี้มันมีแสงอยู่ตลอดถูกปะ มึงก็เปิดไฟค้างไว้แล้วก็เหมือนกับพวกนี้ไปถ่วงเวลาแล้วไอ้หมอส้นตีนเนี่ยก็ไปซ่อมยางรถเว้ยคุณหมอเขาแล้วทำไงดีเราโดนเราเราโดนล้อมอยู่แล้วมาคุณหมอก็เหมือนกันว่าเราเน่ะ เราหนีไปไม่รอดแล้วเพราะว่าตอนนี้ยางเราแตกเราต้องมีเวลาในการเปลี่ยนยางแป๊บนึงผมก็เลยคิดในใจไอ้สัตว์แล้วทำไมไม่หลังที่เหมือนกับมึงนั่งจ้องหน้าเขาแบบทุกคนมันก็ไปฆ่า monster เต็มไปหมดไอ้เหี้ยนี่นั่งจ้องหน้าแล้วแบบ เราต้องมีเวลาในการเปลี่ยนยางไอ้เหี้ยก็เวลาที่มึงพูดอยู่มึงก็ไปเปลี่ยนยางสิดอกแต่ว่า ถ้าเป็นจุดที่ genius สุดทุกคนครับ ทุกคนเนี่ยสมองอาจจะระเบิดเลยนะถ้าเกิดว่าได้เห็นฉากนี้ครับผมนะ มันจะเป็นฉากหนึ่งครับผมที่เหมือนกับประมาณว่าตัวละครอ่ะมันต้องขับรถเพื่อไปในเมืองต่อไป แล้วทีเนี้ย มันต้องขับรถ เข้าไปแล้วมันไปเจออุโมงค์ตัวนี้ครับผมนะ คำถามครับผมคือว่าถ้าเราจะข้ามไปต่างจังหวัดหรืออะไรนู่นนี่นั่นอ่ะหรือว่าไปเมืองต่อไปอ่ะ มันมีอยู่สองทางเลือกระหว่างว่าข้อหนึ่ง ขับรถในที่แจ้งแต่ว่าต้องอ้อมไปนิดนึงคืออ้อมโลกอาจจะเข้าป่าหรือว่าเดินลอมยอมเดินขึ้นเขาเลยก็ได้คือแบบว่าเพื่อไม่ต้องเข้าไปในสองคือ ขับรถเข้าไปในอุโมงค์มืดๆแล้วรู้ทั้งรู้ว่าจะมี จี พี เอส คอยดักทางไว้อยู่แล้วไอ้ตัวหมอเฮี้ยเนี่ยมันก็พูดเหมือนกับประมาณว่าฉันน่ะไม่เห็นเหมือนกับเป็นแสงในอุโมงค์อีกทางนึงเลยนะแล้วฉันจะเข้าไปดีไหมหรืออะไรนู่นนี่นั่นคือกลัวมันจะเป็นทางตันฉันน่ะกลัวว่ามันก็ต้องเกิดเราขับรถเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะเจอทางตันเดี๋ยวจะมี จี พี เอส กันอยู่นะเราจะทำยังไงดีคำตอบครับผมเฉลยครับผม ข้อสองครับ ขับรถเข้าไปเจอจีเบียแล้วหมอมันก็ตกใจว่าเฮ้ยเราไปเจอจีเบียได้ไงอะ นี่เดี๋ยวดูฉากต่อสู้ครับทุกคนครับอ้าวจ้ามาทะจริงจ้ามาทะจริงจ้ามาทะจริงจ้า เป็นฉากต่อสู้ครับ ว้าว เอาสู้แล้วครับเอาหาว่าหาว่าอนิเมะยังไม่สู้เอามันสู้แล้วคุณก็มีคนตายเมื่อกี้คุณคุณมันจะไม่สู้ได้ไงครับผมเอาคุณเพอเจออะไรในในแชทในแชทเพอเจออีกแล้วเออสู้แล้วครับมิเกียสู้แล้วมิเกียฉากต่อสู้สนุกมากเลยนะเว้ยนารูโตะต้องกราบบลีต้องชิดซ้าย นะครับวันพีต้องชิดขวาดราก้อนบอลต้องแบบยอมไปอยู่ขี้ตีนครับผมนะ วิจิตรแล้วก็เป็นก้าวของซุนซุยตรงนี้นี่คุณหมออาบน้ำคุณขนาดอาบน้ำยังใส่แว่นในสัตว์มึง ตอนนี้หน้าผมก็เหมือนกับหน้าคุณหมอในเรื่องอะถ้าให้พูดตามตรงครับหน้าผมเหมือนกับหน้าคุณหมอครับคือแบบว่า